มาชิกเริ่มทยอยมาครับ นี่คือ สำหรับทริป ปู่ชวนปั่น นี่เป็นทริป gravel นะครับเป็นทริปแรก ทางดิน ได้ข่าวว่าทางดินเบาๆครับแต่ผมไปแอบดูแล้วมันมันมีเบามีไม่เบาด้วย นะครับ ของที่ระลึก
อันนี้ช่วงหน้าฝนพอดี
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงครับ
มี มีประโยชน์ครับ กันฝนวันนี้
กันโคลนเลยวันนี้
ผมไปดูแล้วมีโคลนด้วย
กันโคลน
ผมมีเว็บดูแล้ว ขอบคุณอาจารย์โอครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
อาจารย์โอ
ถ่ายภาพส่งมอบ
นี่นะครับ มาร่วมปั่นกับที่อาจารย์ปู่นะครับ
ครับ
ได้ของที่ระลึกกัน คนละชิ้นนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย ขอบคุณอาจารย์โอนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีนะไล่มาเลยครับ อ่าคุณโอ๊คนะครับ
สวัสดีครับ
คุยครับ ออสครับชื่อออสครับ
ยอด
อ้อนนะฮะ
พี่อ้อน
ชื่อป๊อปครับ
ข้างหลังเลยครับ
ชื่อหมอครับ
พุกครับ
ฟุกครับผมหนึ่งนะครับ
อันหนึ่ง
แจ็คครับ
แจ็ค
สวัสดีครับฟุกครับ
ปุ๊กครับ
เพชรครับ
อ่าเพชรครับ
อาร์ตครับ
ครับโอเคครบยังครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่าวันนี้นะครับเส้นทาง ห้าสิบสองกิโลเมตร
เริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับ อยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบล Pak Chong นะครับ นี่เป็นตำบลหนองมะค่า กล้องแล้ว ไปที่ปัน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  <laughs> คนไปเลยดูข้างหน้าหนึ่ง ตามยันหนู อะไรนะ <laughs> Checkpoint มีไว้เพื่อการขึ้นครับ ระวังโค้งซ้าย ระวังตอนเข้าโค้งโค้งนี้มันเท ฮึบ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  บอกแล้วว่าขี่ถึงภูเขา ไปเลี้ยวขวา แยกแยกนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไปครับเสือหมอบก็ไปได้ครับสบายสบาย ออกขวานะครับ ก็เคยมาครับ ใช้เส้นนี้บ่อยอยู่ครับ ขวาเลยครับนี่โดมันนี่สบายครับ เดี๋ยวทางนู้นครับทางนู้นครับ อยู่ในไลน์เลยนะครับ ปั่นเรื่อยๆเลยครับ ทำท่าเหมือนลากอ่ะ นี่ กาเวลนะครับกาเวลนะครับ
รถสวน
ถ่ายจะตกข้างทางแล้วครับ อย่าเบียดมาเยอะไปเลนนู้นก็ได้ นี่ครับ
มันมากครับมันมาก
นี่ครับ สุดยอดครับ แล้วเจอทางอัดแน่นอย่างนี้ต้องสปินหรือเปล่าเนี่ย ตามดิปล่อยยังไง ตามดิ
ตามไป
หน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ อย่างน้อยๆระวังเด็กนะครับ นะจริงๆทางแบบนี้มันยากมันลื่น
เนาะลื่นๆ
ครับเราปั่นกันท่องเที่ยวนะครับปั่นคุยกันนะครับ อ่ะ
ชิวๆครับ
อ่ะพี่เพชรเป็นหนูลองยาไปก่อน ยังไงครับ ยังไงครับ
ครับ
มันมีทางไม่มีทางจะหลบ
หลบไม่ได้ครับ
ไม่หลบก็ต้องลุยครับ
เกิดมาลุยครับ
มา ปั่นชิวชิวชิวไหมพี่ ก็ตามมาเร็วอย่างเงี้ยให้ปั่นตามไหมหรือปั่นเรื่อยๆเหรออ้าวทำไมทำไมทันเร็วจังวะไหลลงเหรอ
ล้อแล้วเรียบร้อย ไม่รู้มันหนืดๆเฮ้ย
ทาง
เต็มซุ้มล้อ
ทางทางสบายๆครับเสือหมอบก็มาได้ครับ ยังยิ้มได้อยู่ แสดงว่าไม่เท่าไหร่
ยิ้มแบบฝืนๆ
เอ๊ะเสียงอะไร ไหนใครบอกว่าริมเบรกดีกว่า เอ๊ะใครเป็นแฟนคลับริมเบรกวะ ให้มันรู้ซะบ้าง
โอ้ย โอ้ยดิฟดิฟ
เป็นดิสก็จะสบายขึ้นหน่อยครับเป็นริมก็จะ
ใช่
กลับไปล้อก็อาจจะต้องเปลี่ยนเลย
ลื่นมันเลยครับ
ไปครับ ไปครับ ปกติจะหลบน้ำกันนะครับ แต่ล้อติดอย่างนี้ต้องลุยน้ำครับเพื่อล้างล้อครับ มีกลุ่มหน้าแล้วนะครับกลุ่มหน้าเราก็ยังปั่นท่องเที่ยวครับ ไปพี่ อะไรนะ อ๋อ อ๋อก้อนหิน ทางมันก็ง่ายๆนะ ลุยน้ำหน่อยไหม ไม่รอดครับต้องเละทุกคน
รถเสือภูเขาบอกว่า
Gravel นี่แหละครับ Gravel นี่แหละครับ
มันน่าจะเป็นประมาณสักฟูซัสว่ะ
มันไปไปอยู่ประมาณสัก จี สาม อ่ะ <laughs> ฟูซัสนี่สบายหลังเลยครับ เป็นตัวบล็อกก๊อกแก๊ก นี่ครับจัดไป วันนี้ขี่เฉลุยเลยครับ อ้าวเลือกไปผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เติมน้ำแล้วครับ ว้า ว้า โอ้เสือหมอบมีโดดเว้ย ยางแตกขึ้นมาจะหากลิ้งเลย เอาลงข้างหลังมีตาบ้าง โอ้โหหมดลูเบลูเบ หนีพ้นหนีพ้น จะไล่ขี้แตกเลย เข้าสู่ stage แห่ง gravel ครับตามแรงตัวเองครับ ได้ใช้ทักษะของจริงครับ ขึ้นเนินแบบลูกลัง แซงขวา มาแล้วครับ ทันแล้วทันแล้ว สวยไปก่อน จังหวะจะไหลต้องไปอย่างนี้อะฮี ไปเลย มันไหมล่ะมันไหมล่ะ มันไหมมันไหม ไหลลงนี่โคตรมัน
มาแล้วครับมาแล้วสะเทือนยัน่ไข่
นี
ออกลายโชว์ไว้
<laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเสียงเพาะเชีย เสียงเพาะเชีย สะเทือนสุดๆ ลายขวา ขวาดีกว่า ขวดน้ำหล่นระวัง ขวดน้ำใครหล่น ขวดน้ำขวดน้ำ เส้นทางสวยงามมากครับ เราจะไม่ยอมเลอะง่ายๆนี่ รอดครับ
อาวุธลับของการเก็บไฟ
เส้นทางเป็นไงครับพี่เพชร
เส้นทางวันนี้ใช้ได้ครับนุ่ม
นุ่มใช่ไหมไม่สะเทือนมาก
ไม่สะเทือนมากครับ
อ่า พี่เพชรใช้ยางขนาดเท่าไหร่พี่
สามสองซีครับ
สามสิบสองนะครับเจ็ดร้อยสามสิบสองนะครับใส่กับเทคอีมันด้านะครับ ใส่ได้นะครับสุมเหลือๆครับ จะไม่เหลือก็ตรงที่ วีเบรกครับใครที่เบรกขอบครับใครเบรกริมเบรกนะครับ โหนติดครับแต่เป็นดิสเบรกรอดครับ ดีนำโด่งเลยนะครับ อืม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  อืม อยากจะหยิบกล้องออกมานะครับแต่ว่าถนนลื่นอย่างนี้ อันตรายสุดแสบ นะครับลูดเกียร์ไปเลยพี่ ลากยาวเลยเหรอบี พี่แจ็คกดดันเหรอ พี่แจ็คตามกดดันเหรอ ข้างหน้าเดี๋ยวขึ้นเนินยาวๆพี่
ยาวอีกเหรอไม่ยาวไม่พออีกเหรอ
เนินเสียรู้ว่าจำได้ไหมขี่เสือภูเขาจะมีเนินเสียรู้เป็นทางดินอ่ะเอ้ยเป็นทางลาดยางอ่ะ
เสียอีกเหมือนเดิมอ่ะเขียนเหมือนเดิม
เสียรู้เสียรู้ไม่เขียนล็อกแต่ว่าใช้แรงเปลือง เนินไม่ค่อยชันนะครับแต่ว่ายาว แต่ก่อนแต่ก่อนจะไปเจอไอ้นั่นอ่ะแค่เจอขี้โคลนดูดเนี่ยก็ล้อจะติดแล้วเนี่ย
ก็ไป ดูทางครับดูทาง
ดันเนินกันอยู่ประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ยโทษที ดันเนินไม่พอยังเจอลมอีก โคลนดูดไม่พอก็ลมยังอีก มาครับโดมันนี่ สบายสบายครับ สบายสบายครับโดมินี่ มี ISOSpeed หน้าหลัง ไม่มีฝนครับ ไม่มีแดดด้วย ลมเย็นๆไม่เป็นอุปสรรค ลมเย็นๆครับไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่ากำลังเย็นดีครับ ปั่นเลยปั่นเลย ลุยไปเลย <laughs> โอ้โห หลังจากผ่าน stage โคลนกันมานะครับ ได้เห็นกันชัดๆนะครับ rim brake ดิสเบรก <laughs> คนละเรื่อง นี่เรา ดันเนินกันเบาๆนะ ทางลูกรังสองสามเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเนินเสียรู้ ใช่ไหมยังชื่อเดิมอยู่ไหมครับมีชุดชุดจานผมมันเป็นสี่แปดสามสิบเอ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากใส่ใส่ใบเดียว ใบเดียวมันเฟี้ยวจัง
สายจอด
แต่ว่าขาพังตลอด <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นสามสองเอ้ยสี่สองแล้ว ปั่นเบาๆสบายใจ ครับ
ค่อยคุยกันเลย ช่วงนี้มัน
เก็บแรงไว้หายใจดีกว่าครับ เก็บลมไว้หายใจกันเถอะ
มันก็จะซึมๆหน่อย
ปึ๊บฟับ
ยอดครับ